เออต้องพูดนะบาดนี้เนาะ ไป ไป หนึ่ง หนึ่งสองสาม ทางสบายแล้วนะคันว่าบ่พ่อลูกพ่อผัวเราก็สิมาบ่หรือบ่มา
บ่มาเราว่าไปเลย
ไปเลยเลย เออ
เราว่าบ่มามาหาน้องมามาหาแม่ก็ทุก
เออ
บ่ได้มี
อ่ะพี่น้องเนาะกราบทักทายสบายดีสบายดีสวัสดีเนาะ อ่าพ่อพี่น้อง FC กันเบิดสู่ผู้สู่คนพี่น้องเอ้ย อ่ะจังใดก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ของบ่าวเหวียดบ้านเฮาคือเก่าพี่น้องเนาะฮะมื้อนี้ก็ถือว่ามาพบมาเจอกันอยู่ที่ทางเงินซานเนาะ อ่าของน้องอาเบยเด้อพี่น้องเด้อ อ่ะมื้อนี้ก็ถือว่าเดินทางเนาะ อ่ามาทางบ้านเฮือนซานน้องอาเบยพี่น้องเอ้ยพอดีว่ามีทางผู้หลักผู้ใหญ่เนาะ อ่าทางบ่าวแสนพี่น้องเอ้ยทางบ่าวแสนเพิ่น มอบหมายเนาะอ่าเวียกงานให้พี่น้องเอ้ย อ่าทางเฮือนน้องกระเบยเพิ่นแหละเนาะชื่อเป็นสังกะซุ่มกะสีบ่หยังบ่พี่น้องเนาะ ก็พอดีว่าได้ยินข่าวๆทางสาวใบเพิ่นนํเนาะอ่าเอ้ยของน้องกระเบยเพิ่นแหละเนาะ อ่าทางสาวใบเพิ่น ว่าพบเห็นแล้วว่าซั่นเนาะอ่าอยู่ทาง เฮือนซานตู้โจยว่าซั่นมีคนมีคนเห็นว่าซั่นซะเนาะ ฮะพี่น้องเอ้ยจังใดคือว่าเนาะอ่าเดี๋ยวเข้าหาทางอันนี้ก่อนเบิ่งทางเงินสั้นน้องกระเบยเพิ่นก่อนว่าเป็นจังใดพี่น้องเนาะ อ่าแต่ก็มีทาง อ่าพ่อพี่น้องเนาะ FC ทางฝั่งไทยเพิ่นพี่น้องเอ้ย อ่าแชทมาถามเนาะทางบ่าวเหยียดเกี่ยวกับเรื่องสาวจ้อยพี่น้องเอ้ย อ่าว่าสาวจ้อยนี่เรา ถือผ้าบ่พี่น้องเนาะหรือว่าจังใดพี่น้องเอ้ย อ่าแต่ว่าที่แน่ๆเห็นแล้วแหละเนาะในคลิปอ่า สาวบุญว่าแม่บุญท้องใสเพิ่นแหละเนาะ พาเราไปกวดพี่น้องเอ้ยพาเราไปกวดไปซ่องเบิ่งแล้วพี่น้องเนาะแต่ว่าผลตรวจนี่ออกมามีหรือบ่มีพี่น้องเอ้ย แต่ก็หลายคนพี่น้องเนาะตั้งข้อสงสัยว่าเออสาวจ้อยนี่ถือผ้าว่าซั่นเนาะ ปล่อยเราอ่าสำลักว่าซั่นเนาะห้างฮีกอิหยังแหละบ้านเฮาเนาะพี่น้องเนาะ อ่าไปจ้ะพี่น้องเดี๋ยวมาเว้าเรื่อง ระเบยก่อนเนาะเบิ่งเฮือนซ่านเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ยว่าเป็นจังไดเนาะ อ่ะโอเคพี่น้องเนาะ อ่าต่อไปแต่พี่น้องเนาะไปเบิ่งไปชมน้ำกัน เนาะ อืม อ่า อย่างน้ำเนาะ อ่า
ว่าคอยอยู่ อยู่นำลูกพูนอยู่ บ้านหินกองพุ่น
หืม
อืมมีลูก
คอยไปหลายปีแล้ว
เอาเอาสบายสบายดีว่าแก
โอ้ยสบายด
มีลูกจักคนเหรอจ๊ะ
ี
ลูกสิบหก
สิบหกคนโอ้
โดย
ยเนาะ
ตัวฮอน
ตายหกคนยังชิ
ตัวฮอนนั่งสิบ
อื
บอยู่นี่
สอง
มอืมอืมไปได้น้องกระบุยกินข้าวแล้วบ่
ไหนโอ
แล้วเออ
้ โดยสบายดีเด้อ
เออน้องกระเบยนี่หลานบ่เออ
อ้าก็แม่คอยนั่นแหละเป็นแม่เบย
หืม เออ
เออผู้ผู้ล่าบ่เรือนี่
บ่ โคลาหัน
ผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่
อันนี้ก็
เออเออเออ
ต่อโคลาหันแหละ ต่อ
ต่อผู้ล่า
เออ เออบ่คือ บ่ต้านี่มาน้ำหลังพี่น้องเราก็บ่จักหยังเลยนะว่าแบบ
อืม
ไปเป็นพ่อไปเป็นแม่บ่จัก
อ่า
โดย
เพราะว่าก็สิคิดว่า อันนี้นั่นเพราะว่า
อืมฝนตก
เคยเข้ามาตั้งแต่น้องว่าเบยเพิ่นนอนอยู่เครือแหละ
เออ ฝนตกแล้วบัดนี้
โดย
บ่ฮู้จักพ่อจักแม่อยู่ไสซี่นะเออบัดนี้สืบข่าวข่าวกันฮอดเห็น
อันนี้ก็ไม่ค่อยเห็นในคลิปในไลน์ว่าลูกเฮาบ่นี่
เออ
อืม
แม่นอันนี้อันนี้พ่อนานี่เขาว่านี่ลูกค่อยเนี่ยเห็นเขาเอาลงหนนา
เออเออ เออเออเออ
อืมอืม
ไปให้เฮาตามเบิ่งก่อนว่า
เออเนาะ
แต่กี้มันอยู่นำพ่อเนาะ ผัดพ่อใต้ผัด
เออ แต่เจ้าก็บ่ได้ข่าว
บ่
เออ
ไปดู
บัดผู้น้องก็เบยแล้วก็ยังน้อยบัดนี้ก็เลยบ่ฮู้พ่อฮู้แม่เลย
โดย บ่ฮู้เลย
เออ
เราก็อยู่แต่ของเรา
อ่า
เห็นเขาลงเพชรเอาลงลายมะ
อืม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 
ค่อย ไปนะเฮ้ยว่าตามเมื่อบานค่อยก่อนว่าลูกค่อยอยู่
อืม
อืม
ผู้เดียวว่ะ
อืมอืมอืม
แล้วก็อยู่นำพ่อก็บ่มีช่างนะอยู่นำพ่อก็ได้
อืมอืมอืม
อยู่ซื่อๆบ่ค่อยนาก็บ่มีรถรางก็บ่มีเฮือน
อื
อืม
สิอยู่ก็บ่มีนะ
ม
ด้วยอยู่เอาก็เทินว่าเอาน้ำเดียวแล้วก็เอา
อืมอืมอืม
อืมอืม
มันคือเอื้อยใบนั่น แล้วเอื้อยใบเหรอผู้ละไปเนาะ
เอ้ยคนนี้
เออเอื้อยของอาเบย
โดย
เออ
ผู้ติดกันเลยบ่
โดย
เอออะไรบ่ตายับได้บัดนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อยากมาขึ้น
เฮา
มาประตูเนาะถูกแล้วมันพาได้ก่อนมัน
อืม พบพบพบ อืม เอ้าบัดนี้มาหาน้องเบยคนตก
เออ อ่า ถ้าเอารถไถน้องอาเบยได้บุญเหมาะเราออกได้
เนาะ
อ่าลองรถใหม่เด้อ เออ
โอ้ถือว่าชุดลงตมนี่ได้ไหมเลยเนาะ
อ๋อ
คักจู้นี่
เท่าเท่าใดก็อันราคารถ
ก็เก้าล้าน
สิบสิบเก้าล้านโอ้ ชื่อชื่ออยู่ที่โง่บ่เรือแถวนี้
เจ็ดคนทำเมืองชน
โอ
การบางสัญญา
้ อืมอืม อ่า
อยู่พุ่นละเขาเขาเจ้า
เออเพิ่นเพิ่นหาให้เนาะ
ถือหา
อ่าแต่เอาอันนี้ถ้าจะคือว่ามีคนพบคนพ่อเอื้อยเพิ่นนี่ เจ้าสิให้เอามาบ่หรือว่าแบบใดหรือว่าเจ้าสินี่บ่หรือว่าปล่อยแบบตามใจเพิ่นคือเพิ่นเว้าบ่
อ๋อหันมาถามเราซะก่อน
เขาเห็นยังบ่ฮอดพวกก็ให้เขาเอามาคันว่าเขาบ่มาก็บอกว่าเราก็เห็นสิไปเอา
เออ
เออทางทางเอื้อยใบเพิ่นเนาะ
เพราะว่า กากาบ่ติแม่เราบัดนี้เห็นลูกอยู่แบบที่อยู่ที่นะเนาะ
โดย
เราบัดจมทุกข์จมยากอยู่
โอ้
อ่าบัดผูกเราไว้ที่นะ
ย
อยู่กับบ่มีความสุขอยู่ก็ทำแบบ อันนี้ทั้งเป็นแหละเราอะก็เลยแบบขอให้แม่ปล่อย
เราเราเราพ่อเราว่าแม่เอ้ยปล่อยแม่เราว่า
อืม
อืมอืมอืม อ่าคนก็มาเด้เนาะ
เจ้าบ่ปล่อยเราบ่ได้เราว่า
ไปจั่งใดก็มีแต่ผลข่อยกับเจ้านะ
เพราะว่าเพื่อนพอบอยนี่เพื่อนบอยนี่คือบ่ได้เราว่าเขาอยู่นี่บ่ได้เราว่า
คอย
อ่า
อ่า
เจ้าบ่ปล่อย
อ่า
ไปจะลายหมดเลย
เออ
เอ่อ
เออ
แล้วแล้วก็เลยแบบเสียสละ
โดย
เออ
แม่ก็ปล่อย
อ่าอ่า
ให้
แต่ว่า แต่ว่าคือ คือเอื้อยแล้วนี่เป็นเป็นแนวนี้แต่โดนแล้วบ่หรือว่าหากมันเป็นตอนใหญ่
บอนะ หาก็เอาพัวนี่นะ
โอ้โอ้
โอ้
โอ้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 
เอาก็ใหม่นี่นะ
โอ้ปักเสียบเด้นี่มาเนี่ยปกวะนี่
นี่เราบ่ได้เป็น
น้องน้องเอาเว้ยมาจะมาเทียบ
หาแนวมาปกด้วยนี่โอ้
เพื่อนนั่นแล้วเขาจะลงแล้วน้อง
โอ้ โอ้ย
โอ้ ครับ
โอ้โห
โอ้โอ้ เดี๋ยวจะกลายไปแล้ว
ไป
มาแล้วมาแล้ว
เออปักพื้นปักไฟเอาขึ้นเด้อ
เฮ้ยเฮ้ย
ว้าสร้างเป็นแท่นี่เนาะ
เออ
สร้างเพิ่นก็สิงานงานได้กันบัดนี้
มัน รถอีกยอบ่ได้หน่อยก็ยิ่งพากันเว้ากันอยู่
อืม โอ้ย เป็นไงพี่น้องไอ้บาดนี่
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
โอ้เจ้าเจ้าเจ้า
โอ้
โอ้
โอ้หลังคายังบ่ทันมุง
แม่นบ่
โอ้
แม่นแล้วเนาะอยู่ลุ่มพี่
โอ้
โอ้ย
โคนเข้าไปอยู่
เออต้องพูดนะบาดนี่เนาะ
ไปค่ะ
ไป
บ่บ่ลบได้อยู่
หนึ่ง หนึ่งสองสาม โอ้ยเนาะ เออ นี่ตัวอันกระตูบอยู่ประจำนี่เนาะเบยเนาะเออ ได้เลย เนาะ สร้างกำลังเฮ็ดตัวนี้พี่น้องเนาะกำลังเฮ็ดตัวนี้ผลมาแล้วบัดนี้ อ่าลองเบิ่งก่อนเลย อ่าโธ่ กำลังแล้วนี่ เป็นไงน้องเบยบัดนี้ มาหามื้อเดียวกับฝนตกครับ เมื่อบ่ได้แล้วบัดนี้ ตัวเฮือนเฮ็ดสองชั้นบ่เป็นเฮือนก่อเลยบ่ เออ กันว่าเฮ็ดแบบที่แบบบ่ก่อบ่หยังนี่ป้าโธ่พี่น้องเนาะ ลมมานี่สิวางหมดแล้วนี่ ฉะนั้นเก็บเครื่องเก็บของก็ทึกเนาะเออโธ่ ตักแล้วพี่น้องเอ้ย นี่บน สบายเพิ่นอยู่ เครียดเครียดอยู่ เข้ากันก็จนสิบ่ได้ยิน <laughs> ตักแน่เลยพี่น้องเอ้ยเนาะ ไปไหนบาดนี่ โอ้ย ฟ้าฝนชนทานเนาะ ฮอดยามตกแล้วก็ตก ฮอดยามลงแล้วก็ลง ปัญหาแต่ว่าใช่ยินเสียงหรือบ่แล้วบาดนี่โอ้ย อ่าจางไปแล้วบาดนี่ แต่ว่าเรื่องชาวใบแล้วเฮ็ดจังได๋ชะน้องกับเบยบาดนี่
โอ้
ยังบ่ฮู้เลย เอ่อคันว่าได้พอแสแล้วแม่นจะไปตามเอานะเนาะคันเห็นเนาะ เออ จังได อยากให้เพิ่นมาอยู่บ่ อืม จังไดแล้วแล้วตอนแรกเราสิไปตามหาลูกหาผัวแล้วเนาะแต่เมื่อบ่ฮอดครับ อืม แต่ว่าพากันเบิ่งคลิปอยู่บ่บ่จิตเข้าไปหาทางครอบครัวผัวเรามื้อน่ะ
เอา
แต่ทั้งนั้นเพิ่นก็บ่รับได้
เออไอ้แน่บาท
เออแล้วเพิ่นก็บ่รับคือกัน อยู่นี่บ่ได้ยินบ่ได้
เออ
เว้ากันแทบสิบ่ได้ยิน
เอา
พอมันมันมันมีหลังคาเนาะ
แม่น เออ
แม่ว่าชอบมันอะไรนะ แม่ยางแล้วกัน มันเต็มแล้วก็กูโอ้โห คืออันนี้เพิ่นเฮ็ดให้ชั่วคราวซะก่อนนี่เนาะ
เออ
เออเพิ่นเฮ็ดให้ชั่วคราว
เฮ็ดพอได้อยู่เนาะ
พอได้ชมบ่เช้า มีนาอยู่ซั่นบ่น้องอาเบย ฮะมีนาอยู่บ่ บ่มี ว่าคือเดียวว่าเพิ่นสิซื้อนาให้น้องอาเบยเฮ็ดบ่คือซื้อไทยแล้วว่ะ เอ่อจะเว้าบ่แน่นะต่อไปเนาะ อืม ซื้อนาให้เฮ็ดก็ว่า เว้าบ่แน่เด้ดีใจนำเนาะ เป็นจังไดความรู้สึกแรกตอนได้พ่อกับแม่เรา ดีใจบ่เออเพราะว่า พ่อพ่อกับแม่แยกทางกันแต่น้อยพุ่นเนาะ เลยเลยถ้าแม่แล้วก็ป้าให้น้องอาเบยอยู่นำพ่อบัดนี้พ่อพ่อเสียแล้วบัดนี้ก็เลยบ่ฮู้ว่าแม่อยู่ไสอยู่ไสโอ้ ดีใจแล้วเนาะแม่เนาะได้
ดีใจ
ดูมลูกแล้วบัดนี้
ได้ลูกแล้วค่ะ
อ่า
ได้เป็นทำงาน
อ่าอ่าอ่าดีแล้วดีแล้วเนาะให้พ่ออยู่นำกัน
นี่แหละ จังได
เออเช้าแน่โอ้ยเนาะ
โอ้ยมีแฮงเด้บัดนี้
เว้าหน้าได้ยินหลังแน่บัดนี้
พ่อกันทำอยู่ว่าก็เป็นหลังคาจ้าชวดอยู่ผู้ตอบให้ก็ได้
ไหว เนาะ คืออ่าเอื้อยใบแล้วก็หาเงินเป็นค่าได้ผัว
โดย
เออแต่กี้แล้วก็ปกติดียังดี
บ่ได้เป็นอีหยัง
เออ
อืม
ก็เอาพัวนะกระเบานี่ไงบ่ได้เป็นบา
อ่า
อืม
ก็เอาพัวอยู่อีช่างเหรอวะเฮ็ดบ้านช่างบ้านบึ้งบ่
มันมันดงกระพุ้งเห็นบ่
บ่บ้านบึ้งนี่มันเอาคนมอ
อ๋อบัน
เราเราได้ผัวจะคนแล้วทั้งสบายนะ
สามผัวเราเอา
โอ้ตามตัว
ผู้หนึ่งหันเราว่าคนหมอ
สามผัว อ่า
เราเอาหันเราเท่าแล้ว
อืมอืม
อ่า
เราว่าพอดีเขาเขาปกปะเจลาหัน เอาคนนั้นไกลตรงเพชรนี้
อ่าอ่า
เอ่ อ
แต่ว่าพอก็เอาตัวนี้แล้วปะอีกก็บอกคือคุกเนาะ
อ่า อ่า
ปะก็บอกคือคุกมานี่ มันว่ายังเอาพวดตัวนี้ยังเป็นแบบนี้ขนาดเป็นบาเป็น
เออ
อืม
วะเลยนะ
มันไปเลยบัดนี้
ไปเลย
คนคนที่สามยังเป็น
โดย
โอ
ทำเห็นก็
้
เห็นเราบ่เคยเห็นตัวจริงแล้วลูกน่ะเห็นแต่ในคลิปอ่าเพื่อตอนเราอยู่ในท่อแหละ
โดย โดย
อ่าแต่ว่าพ่อเราบนทุมทางก็สิพ่อจำได้อยู่
โดย
อืมแต่ว่าบ่ได้ข่าวบ่ได้ข่าวเลยเนาะเราไปเนาะ
อืม
โอ้เป็นจังไดพี่น้องเอ้ย อ่าผู้ใดพบผู้ใดพบไปพ่อก็ข่าวข่าวมาในเด้อพี่น้องเด้อ
แจ้งแน่เนาะ
แม่นอยู่ว่าเฮาเรากลับมาเฮาก็ที่แหละยังว่าพ่อฮู้เนาะว่าเออเป็นใดมาจังใดเฮ็ดนะ
โดย โดย
มันเมื่อยพี่น้องเนาะปวดออนไลน์อืม
ว่าว่า คอยว่าว่าลูกเอ้ยคันว่าพวกจะมาเอาจะมากลับมาหาแม่ก็บ่เราว่าบ่มากลับ
เอ่อ
บ่บ่มาเราว่าเขาไปเลย
เออ โอ้ยอยู่นี่ก็บ่ได้ยินแหละพี่น้องเนาะ ผมมาถามทั้งสร้างทั้งซีนก็แล้วค่อย
พุ่นแหละ
เนาะต่างแบบกลับกลับ
เว้ากันอยู่นี่บ่ค่อยได้ยินฝนตก เอ้ยคันสิเช้าก็บ่เช้า จังไดทางทางสบายแล้วนะคันว่าบ่พ่อลูกพ่อผัวเราก็สิมาบ่หรือบ่มา
บ่มาเราว่าไปเลย
ไปเลยเลย
โดย
เออ
เราว่าบ่มามาหาน้องมามาหาแม่ก็ทุกข์
เป็นไม่เป็นหยังนี่ก็หลาย
บ่ได้มีช่างเราว่า
เออ เป็นจั่งใดเนาะ อืม ถ้าเกิดว่าอยู่แถวนี้ก็ยังใครอยู่พอฮู้ข่าวเนาะ อืมนี่โดดตั้งแต่มื้อไปเลยบ่ฮู้ข่าวฮู้ข่าวเลย
ได้ยินแต่ อ้ายอันนั้นน่ะบลาบอกว่าว่าอยู่พลัง
เอ่อตอนนี้น่ะว่าอยู่พะลาน
แต่หึงแล้ว
อืม
ก็ว่ามันเราว่าว่าคอยไปยังบ่ทันฮอดแต่ว่าคอยกันไปว่าจะลานะ
อืม
มันแล่นหารถ
อืมอืม
แล่นหารถ รถคลิปหล่อหั่นน่ะ
อืม
เจ้าว่าคนบ้านะคนดีว่ะ
อืม
แล่นหารถแล้วมันก็แล่นออก
อ่า
จังนั้นมันก็ แล่นให้จังนั้นมันก็แล่นออก
เออ
มันไปนะมันย่างตามทางหั่นน่ะ
อ่าอ่า เราใช้ความคิดหลายก็แม่นเนาะ
โดย
อ่า สิว่าจังใด มีว่าเตรียมตัวโลดนะเบยบัดนี้เตรียมตัวไปรับมาเอื้อยมาโลดเจ้า <laughs> เออโอ้ฝนตกเปียกฉันก็บ่ย้านบ่ช่างกะ เออเนาะ ร้อยดีทางช่างเพิ่นนี่ก็ได้ ไม่นี่เพิ่นปาดเองเลยบ่ ชื่อ
อ๋อ
เออ
เรื่อยใช่ไหม
โยนเนาะคือว่ายังเป็นขีดเป็นนี่ติดกันอยู่ก็สิว่านี่ ช่างเพิ่นนี่มืออาชีพมันดีใช่นี่ <laughs> เซียนขนาด อืม
มาเล่นอะไรแล้วน้องหลาน
อืมอืมอืม
นอนในที่ดิน
ลังกระชุ่มลังกระซีนะเบิ่งแล้วบ่เพิ่นเอามาให้ เอ่อ สักแล้วบัดใช่อยู่เฮือนใหม่เฮือนงามได้อีกบ่โดนดอกเนาะ <laughs> เออ บัดที่นี่ฝนยาตกทั้งนั้นดังต่อบัดนี้โอ้ยเนาะเบิ่งเบิ่งเดี๋ยวไปหารอเบิ่งไม้ก่อนเนาะ เออพี่น้องเลย เบิ่งสร้างเพิ่นก่อน นี่เป็นไม้หยังอันนี้เนาะคือว่าลายคักแท้นี่ นี่แหละพี่น้องเนาะ ทางสร้างเพิ่นป่าน่ะบ่ได้สุดได้พี่น้องเนาะอ่ายังอยู่ ที่แทนบาง เออ อืม แน่ดีดอ เปียกกับบ่ย่านเนาะทางสร้างเฮานี่ก็ได้พี่น้องเลย เราตาดไปเลย โอ้ย อืม เก็บรายละเอียดเพิ่มเติม ผมอยากเอ็นเอ็นนะพี่น้องมันอยากเอ็นกลางพี่น้องแต่ว่าต้องใช้ความชำนาญ โอ้คิดว่าไม่เพิ่นเฮ็ดเสาเฮ็ดหยังได้พี่น้องเนาะแนมเห็น แต่ที่จริงจงไว้อันละน้อยอันนี้ เออ เออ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  พักก็ดี อันนี้มันเป็นไม้หยังก็อันนี้
ฮะ
ไม้หยังอันนี้มันคือลายคักแท้
น่าจะไม่อย่างก็เอิญ
ไม้ชะข้ามบ่
ข้อยก็ไม่ได้ถามพวกเขามาส่งเลยจักไม่ยัง
อืม
แต่คล้ายไม่แต่หรือไม่ยัง
ไม่จะข้ามมันแล้วกาบนี่นะ
คล้ายกันเลยเนาะ เออ
ขากะลีสีมือเพิ่นซอยนี่ก็แบบบ่ได้ให้ขาดออกจากกันเนาะ
พอเขาเรื่อยนี่
เป็นตับเป็นนี่อยู่นี่นะ
เออ เขาอันซอยหงเลื่อยนี่
เออ
หงเลื่อยอยู่นี่นี่ไกลนี่นี่
อืม
เขาไม่ได้ปาดเขาได้ละ
อืมอืม อ่าเอาพี่น้องเลย ไปเนาะให้ทางสร้างเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานก่อน เดี๋ยวมาเบิ่งทางถนนหนทางพี่น้องเนาะว่า สิไปได้หรือบ่พี่น้องเอ้ยฝนตกซ้ำนี่นี่พอดีเปื้อนนะพี่น้องเนาะพอดีติดคุมลุ่มคิมริม เนาะพอดีไปยากมายากนะ ทางนี่ ปัญหาเลยแหละพี่น้องเอ้ย โหดพี่น้องเนาะอ่ามามื้อนี้ก็ฝนตกเพื่อนๆอเบยพอสูงเลยพี่น้องเนาะ อันนี้อาจจะอ่าเป็นบอนพักบอนเศร้าเนาะ ของทางสาวใบแล้วพี่น้องเนาะ ตอนเรายังไม่ทันไปพี่น้อง เราก็อยู่เราก็เศร้าในโทตัวนี้แหละเนาะ แต่ว่าตอนนี้นะเบาะเสเพิ่นได้เบาะแสมาหน่อยนึงเนาะว่าทางสาวใบนะ อยู่ทางอ่าพระลานพี่น้องเนาะดงเห็นพระลานนี่แหละพี่น้องเนาะ ได้เบาะแสเพิ่มเติมเนาะ ไปฉันพี่น้องเนาะทางบ่เวียดเองใช่ขอตัวล่ำลาซะก่อนเนาะเรื่องสาวจอยก็เดี๋ยวมื้อหน้ามื้อในเนาะเดี๋ยวเวียดเข้าไปถามไทยให้เด้อพี่น้องเด้อมีทางพวกพี่น้อง FC เนาะทางฝั่งไทยแชทมาถามพี่น้องเอ้ย อ่า สาวจอยแปลกๆเด้ว่าซั่นเนาะเราอาจจะมีท้องแต่ว่าทางสาวบุญพาไปกวดแล้วพี่น้องเนาะ ไปพี่น้องเอ้ยจังไดคือว่าเด้อเนาะเข้ามาเบิ่งมาชมเป็นกำลังแรงใจให้แน่เนาะผิดพลาดประการใดกราบขอโทษขออภัยนำหลายเนาะฮะแค่นี้ลาก่อนพี่น้องสบายดีสบายดีพี่น้องเอ้ยบ๊ายบาย